今天来跟着王老师学颜色。สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหวัง老师อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ老师จะมาสอนนักเรียนนะคะ ในหมวดของเรื่องสีค่ะ สีภาษาจีนออกเสียงว่า 颜色颜色แปลว่าสีค่ะ มาเริ่มคำที่หนึ่งกันเลยนะคะ คือสีแดง สีแดง ภาษาจีนจะพูดได้ว่า 红色 พูดตาม老师นะคะ 红色แปลว่าสีแดงค่ะ คำที่สอง สีดำ สีดำในภาษาจีนจะพูดได้ว่า 黑色 พูดตาม老师นะคะ 黑色แปลว่าสีดำค่ะ คำที่สาม สีขาว สีขาวในภาษาจีนจะพูดได้ว่า 白色 พูดตาม老师นะคะ 白色แปลว่าสีขาวค่ะ ข้อที่สี่ สีน้ำเงินหรือสีฟ้า ภาษาจีนจะพูดได้ว่า 蓝色 พูดตาม老师นะคะ 蓝色แปลว่าสีน้ำเงินหรือสีฟ้าค่ะ คำที่ห้า สีเหลือง สีเหลืองในภาษาจีนจะพูดได้ว่า 黄色 พูดตาม老师นะคะ 黄色แปลว่าสีเหลืองค่ะ คำที่หก สีชมพู สีชมพูในภาษาจีนพูดว่า 粉红色พูดตาม老师นะคะ 粉红色แปลว่าสีชมพูค่ะ คำที่เจ็ด สีเขียว สีเขียวในภาษาจีนจะพูดได้ว่า 绿色พูดตาม老师นะคะ 绿色แปลว่าสีเขียวค่ะ คำที่แปด สีส้ม สีส้มในภาษาจีนจะพูดได้ว่า 橙色พูดตาม老师นะคะ 橙色แปลว่าสีส้มค่ะ คำที่เก้า สีน้ำตาล สีน้ำตาลในภาษาจีนจะพูดได้ว่า 棕色พูดตาม老师นะคะ 棕色แปลว่าสีน้ำตาลค่ะ คำที่10คำสุดท้าย คือสีเทา สีเทาในภาษาจีนจะพูดได้ว่า 灰色พูดตาม老师นะคะ 灰色แปลว่าสีเทาค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสี หวังว่านักเรียนจะไปฝึกอ่านตามกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย 再见。